สวัสดีครับมาพบกับ TOYOTA REVO สองจุดแปด เกียร์ธรรมดา Single Cab ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัวคอกซิ่งเพลาลอยนะครับ พร้อมบรรทุกเลยครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มมาฟรีดาวน์ครับ ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย ครับ แปดสิบสี่ งวด หรือ เจ็ดพันหกร้อย ครับ เจ็ดสิบสอง งวด รถสวยบางเดิมครับ ไม่มีชนหนักครับ มาพร้อมคอกสูงนะครับ บรรทุกหนักครับ ล้อหลังกระทะผ่านะครับ คอกเพลาลอยพร้อมภายในเป็นเบาะหนังนะครับ วิทยุเครื่องเล่นจอ เป็นตัวกระจกไฟฟ้านะฮะ กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็กคู่นะครับ เครื่องเกียร์ปกติเลยครับ ขับทางไกลสบายครับ เราเช็คทุกระบบให้เรียบร้อยแล้ว รับประกันเครื่องเกียร์นะครับ สนใจดูรถได้ที่เขตบางบัวทองนะครับ แยกไทรน้อย นนทบุรี สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า ครับ เคสติดเครดิตติดแบล็คลิสต์เราไม่ได้รับนะครับ